ลองมาดู Nonfarm นิดหนึ่งนะดูการอ่านข่าวของฝั่ง CNBC นะค่อนข้างมีอารมณ์พอสมควรนะอ่ะ
The change in non-farm payrolls stronger than expected, 272,000. 272,000.
ก็บอกว่า Nonfarm payroll นะครับ โอ้โห พุ่งสูงขึ้นสุดๆเลย ย้ำเลย 272,000 นะครับ หรือ 272,000 อัตรานะฮะ
And if we look at revisions over the last couple of months, 15K, 15,000. Now, let's go through it all, shall we? If we look at the unemployment rate, for the first time since January of 22, it hit 4%. Yeah.
ถ้ามาดูที่ unemployment rate นะฮะเป็นครั้งแรกนะฮะตั้งแต่มกราปี 2022 เนี่ยที่ hit 4%นะวันนี้เราเห็นเลข 4%แล้วนะฮะ
Yes, 4%. And if we look at month-over-month earnings, well, month-over-month is stronger than expected, up 0.4%, up 0.4%. Why is that important? Because that is the juiciest increase since the beginning of the year when it was up half of 1%, and the half of 1% was the highest since March of 22. So we're moving back up a bit.
งั้นนี่คือจุดที่พุ่งสูงขึ้น juicy increase นะใช้คำว่า juicy increase มากที่สุดนะในตั้งแต่เขาบอกตั้งแต่เมื่อไหร่นะ January 22nd ใช่ไหมครับก็ปี 2022 เนี่ยตั้งแต่ต้นปี 2022 เนี่ยเราไม่เคยเห็นเลข 4 มาโดยตลอดนะครับวันนี้เราเห็นเลข 4 แล้ว บอกตามตรงนะถ้าดูตาม unemployment rate เนี่ยเลข 4%มันควรจะต้องหยุดขึ้นดอกแล้ว หยุดคงดอกแล้วก็หันมาลดดอกซะด้วยซ้ำนะครับแต่พอไปมองที่ Nonfarm กับมองว่าเฮ้ย Nonfarm เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นเศรษฐกิจยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะจุดนี้แหละที่เฟดจะตีความว่ายังไง ผมว่าเฟดรู้อยู่แล้วนะครับว่าทำไมสองตัวเลขนี้มันย้อนแย้งกันนะฮะอย่างที่เมื่อกี้เราอธิบายไปว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งที่รับงานหลายๆ job นะมันเลยทำให้ Nonfarm มันพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะขี้เกียจหน่อยนะฮะมันก็รับ job เดียวหรือก็หางานยังไม่ได้นะงั้น unemployment rate อัตราการว่างงานมันก็เลยพุ่งสูงขึ้นมาที่ 4%นะคือเดินไปเนี่ยหยิบมา100คนเนี่ยมีตกงาน 4 คนนะคิดภาพออกนะ 4%มันหมายความว่าอย่างนั้นนะฮะหยิบคนอเมริกันมานะฮะเดินมาสุ่มมาเนี่ย100คนเนี่ยมันจะมี 4 คนที่ตกงานนะฮะซึ่ง 4%เนี่ยเขาถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเหมาะนะฮะเพราะว่ามันก็จะต้องมีคนแก่ที่ก็ไม่อาจจะไม่ต้องทำงาน หรือเด็กที่ยังไม่ถึงวัยทำงานก็นับอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่า 4%ค่อนข้างเหมาะ แต่ถ้ามากกว่า 4%เนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว แสดงว่าประเทศเริ่มไม่ค่อยมี productivity แล้วก็คนไม่ค่อยมีงานทำกันแล้วนะเพราะฉะนั้น 4%ถือว่าเป็นจุดที่ juicy ที่สุดแล้ว ทีนี้เฟดจะตีความว่ายังไงในวันพุธนี้ที่จะถึงเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องนั่งพูดคุยกันแบบอุตลุดเลยนะ เพราะตัวเลขมันย้อนแย้งนะแล้วเขาก็รู้เหตุผลดีแหละว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำงานหลายอัตรา แบบนี้จะตีความว่าเศรษฐกิจดีไหม นะแบบนี้จะตีความว่าเศรษฐกิจกำลังจะแย่แล้วหรือเปล่าเราจะต้องลดดอกนะหรือว่ายังตีความว่าเศรษฐกิจดีอยู่อ่ะอันนี้อยู่ที่มุมมองเขานะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อที่เป็นประมาณนี้พอใจแล้วหรือยังนะหรือว่าจะต้องรอ confirm ให้มัน 2% จริงๆก่อนแล้วถึงจะเริ่มปฏิบัติการลดดอกนะต้องบอกว่าจุดนี้เป็นจุดวัดใจจริงๆเพราะว่าถ้าตัดสินใจพลาดนิดเดียวนะฮะเขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นตราบาปเลยนะโดนด่าไปทั้งชีวิตอะนะฮะแล้วทุกคนก็จะด่าคุณเจโรมไปตลอดเลยนะถ้าตัดสินใจพลาดนะเราเห็นประธานเฟดหลายๆคนก็ก่อนหน้านี้ก็มีพลาดนะฮะแล้วก็ยังโดนด่าในทุกวันนี้นะฮะทำดีไปก็ดูเป็นฮีโร่ไปนะคนที่ทำไม่ดีก็โดนด่าไปตลอดนะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเจโรมถ้าเกิดตัดสินใจไม่ดีนะฮะอันนี้คือบทวิเคราะห์จาก Financial Times บอกว่านะถ้ามองที่ Nonfarm เนี่ยมันค่อนข้างพุ่งสูงขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงประเด็นของคน 1 คนหรือคน 1 คนรับหลายๆงานอะไรแบบนี้หรอกนะฮะแต่เรามาตีความกันเองว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะเราเห็นว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะถ้าเราดูตัวเลขนี้อยู่เนี่ยมีนักวิเคราะห์อยู่หลายส่วนเลยนะเท่าที่ผมอ่านดูนะมองว่าโอ้โหแบบนี้เฟดเนี่ยน่าจะยังไม่ cut rate น่าจะยังไม่ลดดอกในขณะที่ถ้าเราไปดู Citibank เองเนี่ยแล้วก็ JP Morgan เองก็มีการปรับประมาณการหลังจากเห็นตัวเลขนี้นะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นยังไม่ต้องลดดอกตอนนี้แล้วกันนะ Citibank เนี่ยปรับไปนู่นเลยนะไป September รู้สึก JP Morgan ปรับไปที่ November เลยนะก็คือเดือนพฤศจิกาไปเลยแล้วก็อาจจะลดแค่นิดหน่อยแล้วก็ข้ามปีไปนะอันนี้คือสิ่งที่เขาตีความงั้นหมายความว่าทั้ง Citibank แล้วก็ JP Morgan เนี่ยมองตัว Nonfarm เป็นหลักไม่ได้มองตัว unemployment rate นะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีนักเศรษฐศาสตร์บางคนที่ไปมองตัว unemployment rate ด้วยเช่นเดียวกันนะบอกว่าขึ้นมาที่ 4% แบบนี้แล้วเนี่ยต้องลดดอกเร็วกว่าคาดการณ์กลุ่มหนึ่งมองว่าเฮ้ยเลื่อนออกไปไปลดดอกไกลๆปลายปีอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าเลื่อนมาต้นปีนะครับแต่ว่าถามว่ากลุ่มไหนใหญ่กว่ากันไอ้กลุ่มเลื่อนไปปลายปีดูเหมือนจะใหญ่กว่านะฮะเพราะว่าดูตลาดเนี่ยดู XY ก็รู้นะตอบรับไปในทิศทางนั้นนะแล้วถ้าเรามาส่องตัว CME Group เนี่ยดูนะอันนี้คือวันที่12นี่คือเขาถ่ายวันที่12ถ้าเราถอยไปดูสัก September อะดูนะนี่ July คือเดือนหน้านะเดือนหน้าก็มี FOMC ด้วยนะครับแล้วก็มี September เห็นไหมครับว่าเดือน September หรือเดือน9เนี่ยโอกาสการลดดอกมันเริ่มมาแล้วแล้วก็จะครึ่งๆของไอตัวการคงดอกเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตลาดเริ่มมีครึ่งหนึ่งของตลาดที่มองว่าน่าจะไปลดดอกแถวๆเดือน9นะยิ่งถ้าเกิดไปเดือน November เนี่ยตลาดมองว่าไงผมหมายถึงว่า sentiment ณตอนนี้ก่อนนะโอกาสการลดดอกสูงกว่าการคงดอกอีกงั้นหมายว่าตลาดส่วนใหญ่อะใช้คำนี้แล้วกันนะส่วนใหญ่ถึงจะไม่เป็นเอกฉันท์แต่ว่าเนี่ยก็มากที่สุดแล้วแท่งเนี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วกันมองว่าไปลดดอกแถวแถวเดือน9กับเดือน11อันนี้คือ สิ่งที่ตลาด price in ลงไปนะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้มัน price in ประมาณนี้ แต่ว่าไอ้กราฟเนี่ยถามว่าถูกหรือผิด อันนั้นเราไปเดากันอีกทีหนึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนช่วงใกล้ๆ แต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่ตลาด price in งั้นเราเวลาเราวิเคราะห์เราก็จะวิเคราะห์บนพื้นฐานประมาณนี้ แล้วถ้ามีอะไรที่มันเป็นปัจจัยของข่าวเนี่ยมากระทบความคิดแบบนี้นะแน่นอนราคาหรืออะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนนะเวลาเราลงทุนก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ อย่าไปลงทุนตามข่าวนะฟังอันนี้จบเสร็จแล้วก็ลงทุนตามนี้ไม่ใช่นะเราวิเคราะห์ข่าวเสร็จเรามองว่ามันจะมีอะไรมากระทบนะกับความคิดแบบนี้ที่มองว่าจะไปลดดอกแถวๆเดือน 9 กับเดือน 11 เนี่ยเราค่อย action take action ไปเทรดตามนั้นไปน่าจะช่วยได้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็เลยขออนุญาตพาไปดูที่ Bureau of Labor Statistics นะครับเป็นหน่วยงานที่ทำตัวเลขนี้แหละ Nonfarm นะครับไอ้ Nonfarm ที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นเพราะอะไรเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนจ้างงานเนี่ยไปจ้างในส่วนไหนกันมากขึ้นนะครับผมแบ่งออกเป็น 2 ส่วนแล้วกันภาพรวมเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะฮะอันนี้มาดูในรายงานเขาเลยนะ ตัว private sector นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมาอยู่ในภาคเอกชนนะครับการจ้างงาน non farm เนี่ยมาขึ้นแถวภาคเอกชน แล้วก็ภาคของตัวรัฐบาลเองเนี่ยจะบอกว่าเป็นข้าราชการก็ว่าได้นะครับ government เองเนี่ยก็จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นคุณดูนะจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกต่างหากนะครับช่วงเดือน3เนี่ยการจ้างงานของรัฐบาลเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปที่ 78 78นี่ต้องเติมศูนย์อีก 3 ตัวนะครับเป็นอันเข้าใจไว้นะฮะก็ 78,000 นั่นแหละนะแต่ผมพูด 78 ก่อนแล้วกัน เดือน3เนี่ยเดือนมีนาเนี่ย78 พอเดือน 4 เดือนเมษาช่วงสงกรานต์เราเนี่ย drop ลงไปอย่างน่าใจหายนะครับการจ้างงานของรัฐบาลนะอยู่ดีก็ drop ไปเหลือ 7 เองนะ 7,000 นั่นเอง แต่เดือนนี้นะกลับมาแล้วก็กลับมาเยอะพอสมควรจาก 7 นะเด้งขึ้นมาที่ 43 นี่แหละคือปัจจัยหลักหนึ่งเลยนะที่ทำให้ตัวเลข Nonfarm มันเด้งสูงขึ้นมาที่ 272,000 นะเพราะว่าภาครัฐบาลเองเนี่ยก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะครับทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะผมมองว่ามันกำลังเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งแล้วพอมันเข้าสู่ช่วงเดือน5เนี่ยเดือน 6กำลังครึ่งปีหลังจะมีการเตรียมการเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนครับมันจะต้องมีงานที่รัฐบาลต้องทำโน่นนี่นั่นอีกเยอะพอสมควรนะฮะงั้นการจ้างงานมันจะต้องเพิ่มเข้ามาอันนี้ไม่แปลกทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือฝั่งเอกชนมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะฝั่งเอกชนเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขเนี่ย drop ไปเมื่อเดือน 4 158 ขึ้นมาเป็น229นะ229 ของเอกชนบวกกับ 43 ของรัฐบาลก็เลยตกเป็น 272 ตัวเลขที่ทุกคนรู้นะ 272,000 แต่ว่าฝั่งเอกชนเองเนี่ยก็มีการขึ้นนะจาก158 มาเป็น 229 โอ้โหดเหมือนกันนะ ตัวเลขเหล่านี้นะขึ้นมาจากอะไรบ้างเราไปส่อง detail กันนิดนึงนะครับ ปรากฏว่าภาค construction เว้ย construction เพิ่มขึ้น เดือนนี้แล้วศูนย์นะขึ้นมา 21 โอ้โหดเหมือนกันนะ แสดงว่าการก่อสร้างในอเมริกาเป็นไงไม่แน่ใจนะ มีการรับคนงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับแล้วก็เรื่อง goods producing นะการผลิตสินค้าก่อนหน้านี้ผลิตน้อยนะตอนนี้ก็มีการรับคนงานก็พูดถึงโรงงานต่างๆเนี่ยเริ่มผลิตขึ้นมามากขึ้นนะรับขึ้นมาเป็น 25 นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดนะคือฝั่งของ Service นะฮะฝั่งของภาคบริการเองเนี่ยก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของฝั่งของ financial activity นะจากติดลบ 2 ขึ้นมาเป็น 10 ไม่รู้เกี่ยวกับคริปโตหรือเปล่านะคริปโตก็บูมขึ้นมาด้วยแล้วก็หลายเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน มันก็ค่อนข้างจะเด้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการจ้างงานนะ financial activity ก็เพิ่มขึ้นตามนะฮะรวมไปถึงนี่ฮะเรื่องของ professional ไอตัว business services นะครับก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรติดลบ 1 กลายเป็น 33 นะฮะ healthcare ครับ health service กับ private education ตกลงไปนะฮะแล้วก็สุดท้ายฮะตัวที่ขึ้นมาเยอะอีกอันหนึ่งก็คือ hospitality นะครับ พวกการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูมันจะกลับมาในอเมริกานะครับก็ดูเพิ่มจ้างงานสูงขึ้นอย่างชัดเจน เอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ยคุณเห็นอัตรางานไหมพวก hospitality เนี่ยมัน part time ได้ พวกconstruction เนี่ยมันก็ part time ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็น ไอตัวงานที่มันสไตล์ part time ได้เนี่ยมันเด้งสูงขึ้นได้ด้วย มันยิ่งอย่างมีนัยสำคัญนะเราก็เลยอนุมานได้ว่าไม่แน่ใจนะว่ามันคือคนคนเดียวที่ไปทำหลาย ๆ งานด้วยหรือเปล่านะฮะทำให้ Nonfarm เพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าถ้าเราดู unemployment rate อัตราการว่างงานมันโตขึ้นนะคนว่างงานมากขึ้น แต่อัตราการทำงานมันมากขึ้นเออตลกดีนะย้อนแย้งอ่ะหอมปากหอมคอประมาณนี้นะครับจะได้เห็นภาพว่าอะไรเด้งขึ้นบ้างนะอันนี้คือข่าวที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะครับ JP Morgan กับ Citibank มีการปรับประมาณการนะฮะ Citibank เนี่ยเลื่อนไปเลยนะเลื่อนไปเลยบอกว่าเฮ้ยไปขึ้นดอกนู่นเลยประมาณกันยาแต่ JP Morgan นี่เลื่อนไปนู่นเลยนะ November พฤศจิกาเลย JP Morgan มองเลวร้ายกว่านั้นอีกนะฮะแต่ Citi เนี่ยยังมองว่าเดี๋ยวเดือน 9 ก็น่าจะต้องลดนะมันจะไปทนอะไรได้มากมายนะฮะอันนี้ก็ สิ่งที่เฟดประมาณการไว้ปัก dot plot ไว้นะคือสีดำอันนี้คือสิ่งที่ทุกคน forecast ไว้ก็น่าจะลดประมาณนี้นะสีฟ้าๆไล่ตามไป เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามนี้เนี่ยการลดดอกจะเกิดขึ้นเนี่ยแท่งสีฟ้าเกิดขึ้นแท่งแรกเนี่ยคือเดือน 9 นะแล้วก็จะไล่ต่อไปเรื่อยๆ พอหลังจากเดือน 9 เพื่อนๆเตรียมพร้อมให้ดีนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการลดดอกเนี่ยมันจะต้องเป็นแผนแบบนี้ยาวๆๆๆๆอย่างนี้ต่อไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย once มันลดดอกหรือ confirm ว่ากำลังจะลดดอกเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตลาดหุ้นมีเด้ง เอาคอยคอยอะไรพวกนี้นะก็เตรียมเฝ้ากันให้ดีนะแต่ตอนนี้มันเหมือนเล่นเกมชิงชิงไหวชิงพริบกันอยู่นะฮะก็เฟดก็ไม่ยอมบอกสักทีว่าจะลดไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า once มันเปลี่ยนเนี่ยทุกอย่างต้องวิเคราะห์ใหม่หมดเลยนะฮะอ่ะงั้นบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นเช่นนี้แหละและกราฟก็จะเป็นประมาณนี้นะไล่ยาวไปเลย